ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราครอบครัวของผู้ก่อตั้ง 7-Eleven ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยติดต่อมาที่ตัวแทนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ 7-Eleven ในประเทศไทยนั่นก็คือ CP ขอเจ้าสัวเราบอกว่าช่วยกลับไปซื้อกิจการ 7-Eleven หน่อยระดมทุนกลับไปซื้อ Seven and i Holding เรื่องราวนี้มันเป็นอย่างไรเริ่มจาก NHK กับรอยเตอร์เขารายงานแบบนี้ครับครอบครัวผู้ก่อตั้งร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven มาขอให้เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ของไทยไปร่วมลงทุนในการซื้อคืน Seven and i Holdings ซึ่ง Seven and i Holdings นี้คือเจ้าของ เซเว่นทุกสาขาในรูปแบบของแฟรนไชส์ทุกเซเว่นทั่วโลกซื้อแฟรนไชส์กับที่นี่
ให้ไปซื้อกิจการคืนจาก
เอาล่ะ
Seven and i Holding ถูกต้องไหม
คือใน Seven and i Holding มันจะมีผู้ถือหุ้นอยู่แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยครอบครัวผู้ก่อตั้งไม่ใช่ผู้ถือหุ้นใหญ่
มาดูเลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยๆว่ากันไป
Seven and i Holding เป็นใครล่ะทำไมครั้งนี้มาขอให้ CP ไปมาร่วมทุนหน่อยแล้วไปซื้อคืนจาก Seven and i Holding
เดี๋ยวเอาช็อตแรกก่อนเซเว่นเป็นของใครเป็นของ Seven and i Holdings
บริษัท เนี่ย Seven and i Holding ตอนนี้เนี่ยนะคะ เป็นบริษัท holding ด้านการค้าปลีกซึ่งมี 7-Eleven อยู่ประมาณ 83,000 ร้านทั่วโลกเขาดูแลหมดแล้วแหละ
ใช่
ก่อตั้งมา1 กันยายน 2548
คนก่อตั้งคือ3บริษัทนี้อิโตโยคาโดะ ชื่อบริษัทนะ แล้วก็มี 7-Eleven Japan แล้วก็ Denny's Japan อันนี้ก็เป็นร้านสะดวกซื้อคล้ายๆกับกึ่งร้านอาหารเหมือนกันทีนี้ทั้งหมดตรงนี้เป็นร้านสะดวกซื้อหมดเลยอิโตโยคาโดะก็เป็นร้านแฟรนไชส์เหมือนกันแต่ว่าให้จำไว้อิโตโยคาโดะ
ให้จำชื่อนี้นะ
จำชื่อนี้ไว้นะฮะเพราะว่าครอบครัวเจ้าของเซเว่นชื่ออิโต
โอเค
เอาละข้อมูลงบการเงินใหญ่มากครับ Seven and i ปี 2023 รวยมาก
ค่ะ กำไรแหละ
รายได้ 80,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐกำไรสุทธิ 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
สินทรัพย์รวม 70,000 กว่า
สินทรัพย์รวม 70,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
พนักงานก็
พนักงานเป็นแสน
หลักแสน
มีอะไรบ้างมี 7-Eleven ญี่ปุ่นเซเว่นอเมริกาเซเว่น LLC เซเว่นฮาวายเซเว่นจีน มีซูเปอร์สโตร์คือโยคาโดอิโตโยคาโดนี่เห็นไหมอิโตโยคาโดมียอร์กนะครับมีเซเว่นแบงค์มีเซเว่นแอนด์ไอฟู้ดซิสเต็มอันนี้บริหารจัดการหลังบ้าน ลอฟร้านขายของน่ารักน่ารักอะ่ะแล้วก็ Nissen Holdings เอาละเราโฟกัสที่เซเว่นอันอื่นไม่ต้องคุยกันทีนี้เรามาดูกันหน่อย Seven and i Holding เนี่ยเขาใครถือหุ้นบ้างแล้วโครงสร้างเป็นยังไงบริษัทเป็นโฮลดิ้งสัญชาติญี่ปุ่นจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์โตเกียววันที่30 พฤศจิกายน 2024 อันนี้คืออัปเดตนะว่ามีหุ้นออกจำหน่าย 2,600 กว่าล้านหุ้น โครงสร้างผู้ถือหุ้นต้องรบกวนกล้องซูมหน่อยโครงสร้างผู้ถือหุ้นเนี่ยจะมี Trust เป็นกองทุนชื่อ The Master Trust ตรงนี้ถืออยู่
อันดับหนึ่ง
อันดับ 1 15% กว่า อันดับ2 อิโต โคเกียว
อืม
ซึ่งเมื่อกี้อีโต้แต่โยคาโดะอันนี้โคเกียวเดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังแต่โคเกียวเนี่ยเป็นพี่น้องกันกับโยคาโดะ
ค่ะ
เอาง่ายๆว่าเป็นตระกูลอีโต้เหมือนกันที่เหลือเป็นผู้ถือหุ้นรายย่อย
อ่า
ในตลาดหลักทรัพย์ถือโดยกองทุนบ้างรายคนบ้างก็ว่ากันไป
ค่ะ โอเค
แต่โฟกัสไปที่อีโต้นะอีโต้
อันดับ2
อยู่อันดับ 2 8% เอาล่ะคุณผู้ชมแล้วอีโต้โยคาโดะอีโต้โคเกียวคือใคร
อิโต้โคเกียว
มันเชื่อมโยงกันอย่างไรทั้งสองบริษัทก่อตั้งโดยตระกูลอีโต้
อืม
และอีโต้โยคาโดะโยคาโดะถูกแล้วนะครับเคยเป็นเจ้าของ 7-Eleven แต่ปัจจุบันอีโต้โยคาโดะมาอยู่ใต้ 7 and I
อืมโฮลดิ้ง
ค่อยๆว่ากันไปตามไทม์ไลน์คือแบบนี้ครับเริ่มจากอิโต้โยคาโดะผู้ก่อตั้ง 7 and I Holding ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1920
1920 ก่อตั้งโดยคนนี้ค่ะชื่อมาซาโตชิอิโตะนะคะปี 1973 ก็นำ 7-Eleven นำเข้ามานะคะ
จากสหรัฐ
จากสหรัฐนำ 7-Eleven นำเข้ามา และปี 1991 อิโตโยคาโดะเนี่ย ซื้อหุ้นใหญ่ ของ The Southland Corporation ซึ่งเป็นเจ้าของ 7-Eleven ในสหรัฐ
ทำให้ได้สิทธิ์การบริหารเซเว่นทั้งโลก หลังจากนั้นปี 2005 ก็ก่อตั้ง Seven and I Holding เจ้าของ 7-Eleven ในปัจจุบันก็ก่อตั้งโดยอิโตโยคาโดะแล้วเอาอิโตโยคาโดะไปไว้เป็นบริษัทลูกของ Holding และเอาอิโตโกเคียวมาถือหุ้น Seven and I Holding
อืม
โอ้โหมันจะซับซ้อนนิดหนึ่งส่วน CPO ไปเกี่ยวอะไรกับเขา CPO เนี่ยไปซื้อลิขสิทธิ์ของเขาเรียกสิทธิ์การดำเนินการร้านสะดวกซื้อภายใต้แบรนด์ 7-Eleven ในประเทศไทยเนี่ยจากอิโตโยคาโดะตั้งแต่ปี 1988 แล้วแต่ปัจจุบันก็มีการโอนย้ายถ่ายกันมาแล้วนะครับสุดท้ายเอาง่ายๆว่าตอนนี้ CPO มีมากกว่า 12,000 สาขาในประเทศไทยเอาละไปกันต่อว่าสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้น ปี 2024 ปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายนมีบริษัทที่ชื่อว่า Alimentation
ค่ะ
Couche Tard หรือว่า ACT Act นี่แหละครับเป็นบริษัทค้าปลีกสัญชาติแคนาดามายื่นขอซื้อ
อืม
Seven and I Holding มูลค่า 7 ล้านล้านเยน 47,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 1.6 ล้านล้านบาท Seven and I ปัดตกไป
ไม่เอา
เขาไม่มั่นใจว่าไปใช้วิธีอื่นหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมเขาอาจจะไปซื้อหุ้นรายตัวจากคนอื่นๆมาเพื่อที่จะได้ถือหุ้นใหญ่ไปทีนี้ครอบครัวอิโตะเลยบอกเอางี้แล้วเดี๋ยวต้องเอา 7-Eleven เนี่ย 7 and I ออกจากตลาด
กลัวโดน
ป้องกันเรื่องนี้เดี๋ยวโดนฮุบ
เออ การโดนฮุบอ่ะโอเค
ใช่ เดี๋ยวโดนฮุบเดี๋ยวจะซื้อเป็น
อืม
management buyout หรือ MBO โดยมูลค่าที่จะซื้อกลับโดย management buyout เนี่ยตอนแรกจริงๆก็ทำราคาใกล้ๆกันแต่ตอนนี้ครอบครัวอิโตะต้องระดมเงินให้ได้8ล้านล้านเยนหรือ 52,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 1.7 ล้านล้านบาทเพื่อให้ชนะ ACT
1.6 ล้านล้านบาทที่เขาจะมาซื้อแคนาบริษัทแคนาดาจะมาซื้อเนี่ยแต่ว่าถ้าซื้อกลับเนี่ย 1.7 ล้านล้านบาท
คือตอนนี้อิโตะต้องระดมเงินให้มากกว่าเขา
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้อิโตะเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นลำดับที่2นะครับเอาละคราวนี้ระดมเงินจากไหนดีวะเพราะว่าอีกหลาย 10% เนี่ยต้องไปซื้อมาคืนมา
อืม
ปี 2025 ปีนี้แหละไม่กี่วันมาเนี่ยก็ขอมาทาง CP แล้วกันบอก CP เอาละมาช่วยกันหน่อยในฐานะที่คุณเป็นคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปเปิด
ช่วยกันหน่อย ระดมทุนหน่อย
เอาละนี่ก็ประมาณนี้ ทีนี้ ACT คือบริษัทอะไรเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปรู้จักกันหน่อยนะครับ
โอ้ย ค่ะ
ซึ่ง ACT คือยักษ์ค้าปลีกแคนาดา
ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 1980 แล้วนะ
โดยอัลเลียนบุชชาร์ดซึ่งเป็นเจ้าของสวนบุชชาร์ดการ์เด้นที่เมืองวิกตอเรียด้วยนะที่เป็นสวนใหญ่ๆชื่อดังของเมืองวิกตอเรียที่แคนาดาเลย
แล้วเขาก็ทำร้านสะดวกซื้อเหมือนกัน
ใช่
สถานีบริการน้ำมันด้วย
มี Couche-Tard นะฮะมี
ค่ะ
Circle K แล้วก็ On the Run มีมากกว่า 16,700 แห่งใน 31 ประเทศ ถ้าเขาซื้อเซเว่นสำเร็จ รวมแฟรนไชส์ทุกแฟรนไชส์เขาจะมีเกินแสน เพราะฉะนั้นเขาถึงอยากได้ ดูงบการเงินเขาหน่อย
รายได้รวมนะคะ 71,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นประมาณ 2.4 ล้านล้านบาท
ไม่ธรรมดา
เป็นกำไรไปเนี่ย 4,200 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า 140,000 กว่าล้านบาท พนักงานก็สูสีเลย 149,000 กว่าคนทั่วโลก
นี่ไม่ธรรมดานะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการที่จะเข้ามามีการซื้อขายเปลี่ยนมือเจ้าของและกันของ Seven & i Holdings ซึ่งเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ 7-Eleven ทั่วโลกนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ทางด้านของครอบครัวอิโตะก็ไม่อยากสูญเสียบริษัทไป จึงต้องติดต่อมาที่ CP บอกว่าเดี๋ยวมาช่วยกันระดม ครับ
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ